สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะโอ้เสียดายพี่น้อง FC นะ ทรัพยากรอะไรมันเราก็เหลือเยอะเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นภูเขามีแม่นงแม่น้ำใช่ไหมล่ะ นะครับนะ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้อง FC นะ คนก็ อยากมาเห็นอยากมาสัมผัสนะ ว่าพื้นที่ตรงนี้ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครรู้หรอกครับไม่มีใครรู้จริงๆนะ ช่างตั้มมะขามถ้าได้ให้บอกแม่แหลมนะคะครับผมพี่เมลอนครับนะ มันเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะ คนมาเที่ยวคนรู้จักแล้วนะครับพี่น้อง FC นะเห็นไหมครับต้องมีตลาดใช่ไหมเมื่อก่อนเนาะ นับเงินแข่งกันในยามมื้อแลงเนาะ คนมาเที่ยวก็จะซื้อของฝากใช่ไหมล่ะไปฝากไปต้อนพี่ต้อนน้องเขาเนาะได้มาแต่ใส่มาแต่มันกกกล้วยนั่นนะครับพี่น้อง FC นะ บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้หน่อมันน่ะนะของในสวนในอย่างใดมาขายเบิดแล้วบัดนี้ นะ สันดูสันมันของน้ำขี้ดินมันสิอึดอยากหยังครับพี่น้อง FC สกี่คาดมันสิได้ <laughs> แม่นหมดล่ะ นะครับนะแล้วพี่น้องก็ดูกันเอาเองนะครับนะ เมื่อก่อนแล้วทำไมไม่พัฒนาช่วยกันทำไมถึงขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เราต้องแยกแยะให้ออกครับส่วนเรื่องคดีก็ส่วนเรื่องของคดีไป นะครับเนาะ ใช่ไหมล่ะมันแยกแยะไม่ออกไงครับพี่น้อง FC นะ เพราะอะไรครับอยากเอาชนะกัน มันไม่ได้เกิดผลดีอะไรเลยนะ มันไม่ได้เกิดผลดีแล้ว เขาไปอยู่นู่นก็ยังตามไปรังควานเขาครับทีนี้ กูยอมหนีแล้วกูยอมออกจากพื้นที่แล้ว จะไปเอาอะไรกับเขาอีก เขาก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่มันถูกต้องแล้วยังตามไปรังควานเขา นะครับ ยังตามไปรังควานเขาแล้วมันหมายความว่าอะไรครับ พูดในสิ่งที่เป็นธรรมเป็นกลาง นะครับ ใช่ไหมล่ะ แล้วมันเห็นได้ชัดเขาก็ได้ยิ่งได้คะแนนสงสารอีกครับทีนี้ อย่าเอาชนะยิ่งแพ้อีกใช่เขาก็จะมองไม่ดีเลยที่นี่ เขาจะมองไม่ดีเลยอ่ะ ไม่กูอยู่กูไม่อยู่แล้ว กูย้ายไปดีกว่ามันจะไม่มีปัญหามันตัดปัญหาไปไง ตัดปัญหาไป นะครับไม่อยากอยู่ไม่อยากสร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหา ก็ยังตามไปรังควานเขาอีกไงครับ ไปนู่นเขาก็ไปเจริญที่นู่นไม่ว่าถนนหนทางเห็นไหมล่ะลาดยงลาดยางใหม่หมด นะ ลาดยงลาดยางใหม่หมดนะครับพี่น้อง FC นะ แล้วก็ไปช่วยพัฒนาชาวบ้านกับเขาด้วย เดินไปด้วยกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ พี่น้อง FC แล้วก็มี FC นะครับ เข้าไปร่วมด้วยช่วยกันทำบุญทำทาน สร้างถนนหนทาง สร้างวัด สร้างวา สร้างโบสถ์ สร้างวิหารนะครับ พี่น้อง FC นะ ไม่ว่าจะทำกระทงกฐินนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน อันนี้คือสายบุญสายญาณบารมีนะครับ ไม่ได้ใช่สายบาปนะครับนะ พวกมึงคือสายบาปนะ เห็นไหมครับ มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับ พี่น้อง FC นะ มันแตกต่างเหมือนฟ้ากับเหวครับ นะ ดูกันเอาเองนะ <laughs> มึงจะพา FC มึงเข้าตะวันแดง อีสัตว์ <laughs> โอ้ย ก็พากันนุ่งชุดขาวเข้าตะวันแดงสิ <laughs> ก็พา FC มึงย่างเข้าตะวันแดงเด้อนะครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ โพดโพเนาะ หมากโมหมากแตงสร้างเฮ็ดเนาะ <laughs> เขากำลังจะสร้างให้มันเจริญ ให้เป็นแลนด์มาร์คนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ เขาล่ารายชื่อบาดนี้ <laughs> ก็บ่มีผู้อยากเซ็น สิไปมอบให้ไสก็บ่มีผู้เอา โอ้ย จะไปปึกคักเนาะ ปึกแน่เนาะ ปึกบ่มีทางแก้ <laughs> ชั่วคักชั่วแน่นะ เป็นจั่งใดครับ เจมแก้มอยู่บัดนี้ ไผก็บ่มา <laughs> โอ้ย นะครับ ไฟก็สว่างไสวแล้วบัดนี้นะ นะครับนะ เอา ไปพุ้นก็ดีคือกันล่ะครับนะ มันมีปัญหาเนาะ นะ ไปเจริญอยู่พุ้นล่ะ ผู้มันชั่วปึก <laughs> กูก็หมดความเว้าความว่าเลยนะครับเนาะ นะ ออกมาดิ้นออกมาว่า เอ้า ยิ่งไปใส่ร้ายใส่ความเขา หรือไปสร้างปัญหาให้กับเขา ไปกลั่นแกล้งเขา FC เขายิ่งจะสงสารอีก เห็นไหม เขาเดินสายทำบุญ เขาไม่ได้สนใจกับหัวมึง <laughs> ไม่ได้สนใจกับหัวพวกมึงแล้วอะไรครับทีนี้ <laughs> แม่อะไรนี่ แม่อยากอยู่เงียบพะนะ โอ้ อยากอยู่เงียบๆ ที่อยู่ป่าช้าพุ้นแหละ มันยังเงียบ <laughs> มาดามมามี่นะครับ สวัสดี เขาเดินสายทำบุญทำทานทำกุศลไป ใช่ไหมล่ะ น่ะ อีกคนจะตายครับทีนี้นะ <laughs> และเขาก็มองนะครับ พี่น้อง FC เขาก็มองว่า โอ้ นะครับเนาะ แล้วเขาก็มองหลายสิ่งหลายอย่างแหละเนาะ ตอนนี้ก็เงียบกริบครับ เงียบกริบนะ มึงไม่เคยให้ มึงไม่เคยให้ มึงไม่เคยตอบแทนเลย คนในหมู่บ้าน คนในชุมชนนะ มึงได้มานะ มึงไม่คิดเลยว่าจะตอบแทน มึงไม่จะบริจาคทานต่อ ไม่ครับพี่น้อง FC บ่ค่ะ บ่ได้คิดว่าสิบริจาคทานต่อเด้อค่ะเด้อ รวยเข้าถุงส่งอย่างเดียวค่ะนะครับ <laughs> บ่ได้คิดว่า เออ กูสิสร้างถนนหนทางเนาะ ไม่ ขนาดสมองสิคิดสิเฮ็ดก็ยังบ่มีนะครับ <laughs> เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเทถนนไปได้ บ่ครับ แก้ไขเฉพาะหน้าครับ ผักชีโรยหน้าไปซื่อๆ โอ้ย เอาขี้หินไปเทจากเท่านั้นมันสิแล้ว มันบ่แล้วครับนะ ความคิดมันต่างกัน คนเฮานั่นน่ะ เว้าได้แต่คำเว้าครับนะ บ่ได้คิดว่าภายภาคหน้ามันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ นะครับ นะ <laughs> มันแตกต่างกัน ถ้ามึงจะทำมันก็ทำได้ แต่ไม่มีปัญญาไงครับพี่น้อง FC นะ มันก็ได้แต่แซะแต่ด่าแต่ว่าเขานั่นแหละ อีเวรนะครับ <laughs> อีส้นตีน <laughs> เบิ่งเอาเด้อครับเนาะ เนี่ยยังกับได้ข่าวว่าเต้นหัวสักหัวคอนอยู่ตะวันแดง <laughs> ใช่ไงครับพี่น้อง FC นะ ไปเต้นเด้
นะ อย่ามาเตือนนะคะนะ นะ อย่ามาเตือนค่ะ หนูอยากดื่มอะไรก็ดื่มนะคะนะ อย่ามาสั่งให้หนูดื่มน้ำเปล่านะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่พ่อใช่แม่หนูนะคะ
โอ้ย อีห่ามึง เขาบอกนั่นนะ เขาหวังดีกับมึง เขาหวังดีกับมึง เขาถึงบอกถึงสอนมึง อีเวรนะ อีส้นตีนนะ เห็นไหมครับ <laughs> แต่ว่าเขาบ่หวังดีกับมึง เขาบ่บอกมึงหรอก อีห่ามึงนะ เขาหวังดีกับมึงน่ะ เขาถึงบอกถึงสอน เขาถึงเตือน โอ้ยครับ อวดดีอวดเก่งค่ะ บัดนี้ค่ะ
อยากดื่มอะไรก็ดื่มนะคะนะ อย่ามาสั่งค่ะ ไม่ใช่พ่อใช่แม่ค่ะ อยากให้หนูดื่มน้ำเปล่าหนูไม่ดื่มค่ะนะ หนูอยากดื่มลีค่ะ
<laughs> โอ้ย อีห่ามึงนะครับเนาะ <laughs> มันต่างกัน เบิ่งเอาครับ ว่าข้อยว่าเอา มันต่างกันครับเนาะ นะ มันต่างกันเลย FC ก็หนีหมดแล้วบัดนี้ครับ <laughs> เศร้าแล้วครับ <laughs> เศร้าแล้ว เออ เพราะอะไร มันออกมาจากสันดานมึง มันออกมาจากสันดานมึง อีเวรนะครับเนาะ เขารู้ว่ามันระดับปัญญาชนแล้ว เขาดูออกนะ เมื่อก่อนมึงไม่พูด เขาก็เลยสงสารมึงนะ ทุกคนนะครับที่ออกจากมึงเนี่ย เขาพร้อมที่จะไปสนับสนุนพ่อพระเอกแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะ นะ ไม่ว่าจะเป็นพี่อ้วน พี่รอ พี่อะไรนั่นน่ะ เขาพร้อมที่จะไป นะ เออ นะ เพราะอะไรครับ เขาจะไปทำบุญทำทานทำกุศลด้วยนะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ พี่น้อง FC นะ มันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะเขาตาสว่างแล้วนะครับเนาะ เออ ไปทำในสิ่งที่มันดีไง ไปทำบุญทำกุศลไงครับ พี่น้อง FC หาเงินเข้าวัดเข้าวา สร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับ ทำถนนหนทางมันได้บุญนะครับเนาะ หรือช่วยเด็กๆ ในโรงร่ำโรงเรียนนะครับเนาะ ทำกระทงกฐินนะครับเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่เราบริจาคทานนะครับ พี่น้อง FC นะ เรามีพอแล้วเราก็บริจาคไปนะครับ ช่วยกันนะครับ นี่แหละบุญกุศลนะครับ ผลบุญนะครับที่เราได้นี่แหละนะ นะครับนะ มันจะเป็นแบบนี้ เออ